บอยพี่น้องเบิ่งเอาไม่ได้หยังนี่ ยำวุ้นเส้นผ้าคีริ้วสบายนางใส่ปลาหมึกโอ้แม่นปลาหมึกใส่กุ้งใส่กุ้งกับยำวุ้นเส้นนี่แม่จ้าแล้วก็ใส่อัน อันเพิ่นเอิ้นหยังเบคอนเบคอนหมูสดแม่จ้าแล้วก็เนี่ยน้ำดื่มก็มีเท่านี้แหละเห็นบ่ แล้วนี่เป็นแบบซุป น้ำซุปเอาไปสดนะจ๊ะเนาะเอาไปสดฮ้อนๆโอ้ยพี่น้องมาหิมากินน้ำกันสีสันไหม เลิศสมันแต่เลยแซ่บแซ่บพี่น้องซิมแล้วแต่พี่น้องบ่ละสมัยแต่เล็กปูนี่พี่กันปูนี่ปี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 แซ่บหลายปูนี่ปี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 แซ่บหลายบ่ละสมัยแต่เลย มือใดกับมือนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอนั่งก่อน นั่งดีๆก่อน สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขูสู้คนสบายดีกันมาจ้าข่อยก็สบายดีอยู่โอ้ยนี่นี่มันอีหยังนี่ให้เบิ่งทางไหนดีให้เบิ่งทางนี้เอา โอ้พี่น้อง ยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นใส่อันหมูสามสั้นโอ้มันหมูสามสั้นอันเพิ่นเอิ้นเนี่ยก็ละอัน เพิ่นเอิ้นหยังเนาะบัดนี้เบคอนเบคอนเบคอนหมูสดแล้วกันใส่สบายนางก็คือผักขี้ริ้วห่อทองของยายส้มแล้วก็อัน ใส่อันกุ้ง ที่แน่ๆใส่ถาดบัดนี้สิมาใส่ปากโอ้มันแซ่บพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาพุ่นน่ะ มันเลิศสันแต่งเลยพี่น้องพี่น้องเห็นมาบัดที่นี่มามามาลุยกันลุยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซยมองเห็นชัดปะมาโซยผ้าขี้ริ้วสบายนางกับยายชมพู่ อันนี้เป็นน้ำซุปนะ เชียดสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสูคนน้ำซุปได้หนิน้ำซุปบ่สิซุปให้เบิ่งเออสิซุปให้เบิ่ง มันฮ้อน ฮ้อนไปหน่อย แซ่บลวกลิ้นอืมบ่ไหวบ่ไหวนอนนี่มันฮ้อนอยู่เดี๋ยวมันเย็นจะขาก่อนโอ้ยลืมหนัง ลืมหนึ่งอันลืมมาเขาโอ้บ่แม่นอันลืมหุงเขาพี่น้องเอ้ยเนี่ยกินกับอันข้าวหุงน่ะมันแซ่บน่ะผู้ใดมักกินเหล้ากินเบียร์กันเห็นบ่กินแก้มเหล้าแก้มเบียร์แต่ยายชอบกินเบียร์กินเหล้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอกมันเปียง คิดกินบ่เป็นบ่เป็นหยังเลยมันเปลืองอืมกินเหล้ากินเบียร์มันเปลืองกินเหล้าแล้วกินเบียร์แล้วมันก็บ่แบบว่าบ่อิ่มท้องกินข้าวกินข้าวดีกว่าอืมกินข้าวแล้วมันอิ่มท้องมากินจังซี่มันอิ่มท้องไงกินเหล้ากินเบียร์บ่อิ่มท้องอย่าพากันไปกินเลยพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนเงินพร้อมพี่น้องพี่น้องสุขุสุคนเห็นบ่อืม ฉลาดเอาเด้อฉลาดที่ยายชมเห็นบ่บ่ต้องกินเหล้ากินเบียร์มันหรอก เชียบเท่านี้จ้ะพี่น้องสุขุสู่คน ชื่นใจ หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆลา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 วันนี้วันที่สิบห้าผู้ใดยังไม่ได้จ่ายค่าเลขค่าหวยค่าลอตเตอรี่ จ่ายมาด้วยจ่ายด้วย <laughs> จ่ายมาด้วยผู้ใดบ่จ่ายผลราคาการันตีเลยบ่จ่ายที่ฉันขายต่อเด้บอกให้ อืม กุ้ง กุ้งมันตัวใหญ่หรอก ตัวน้อยๆมันจริงๆกับตัวใหญ่อยู่ไว้ให้สุกแล้วมันหดอืม อันนี้ซื้ออยู่ อยู่นอกซิตี้ อยู่โค ไม่ได้ไปสปริงเวลไงถ้าซื้อสปริงเวลตัวใหญ่กว่านี้ อืม อืมอ่า ร้อยสี่สมัครเผ็ดนะอืม โอ้ย เผ็ด ไม่ใช่ว่าเผ็ดเผาเผ็ด กินจนหมด เอาให้จำมาไงหนึ่งกินจนหมดเผ็ดเผ็ดเผาเผ็ด อืม จมมาเผ็ดก็ยังกินอยู่เลย ทำไมเด็กน้อยมากินเลยนะไม่รู้ว่าเผ็ด อืม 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 ผู้ใดว่าจะได้ซื้อเลขซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ถ้าซื้อรถจองนะสิมีรถจองอยู่หรอกบ่เรื่องสมัยแต่เลยผู้ใดมาจ่ายพวกก็ขายต่อ ฝากใจไม่ได้จ้าเด้อซื้อเลขซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อยากได้เงินอยากได้เงินเพิ่นก็ต้องจ่ายค่าลอตเตอรี่ค่าหวยเนาะเห็นไหม เห็นไหมอีหลีตัว คนบ่จ่ายเพิ่นก็ขายต่อเนาะอืม ฮ้อน อืม อุตส่าห์จองไว้ตั้งแต่หลายมือแล้ว อุตส่าห์จองไว้เป็นอาทิตย์ จ่ายไม่ได้เดี๋ยวหวยออกมาออกโต๊ะที่จองนี่เสียดายเงินเด้ อืมจัดเนาะ ไอ้ว่างไอ้ถึงวันปะ วันนี้วันหยังวันอังคาร วันที่สิบห้า วันอังคารที่สิบห้า อืม อืม มันอ่อน ใส่ใบนาง ผ้าขี้ริ้วห่อทอง มันเป็นสามกีบมา สามกีบ อืมเนาะ มันกรอบ ใส่ตู้เย็นเลย เวลาสิมากินกับมาล่าง เอาแช่น้ำเย็นเอาน้ำแข็งลง แช่น้ำเย็นเอาน้ำแข็งลงโปะมันเย็นมันกรอบเบิ่งสิกินให้เบิ่ง มันกรอบมันแซ่บ อืม ตอนนั้นไปกินข้างนอกแล้ว สั่งแมงวัน เกิดมาในชีวิตบ่เคยสั่งไผ่ สั่งแมงวันไปหน่อยแมงวันมันหลายตัวใหญ่พร้อม เวลาเขาไปกินข้าวมันบ่มาเลยแต่เขาไปกินข้าวมันได้กินมันมาเลยมันจังมาแต่ไส วื้อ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 แบบนี้กินในบ้านดีกว่า อืม กินในบ้านปลอดภัยไร้กังวลอืม บ่มีโจรผู้ร้าย กินข้างนอกโจรผู้ร้ายหลาย บึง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 มาไหลกับบ่หนีบ่ย่านเฮาไหม วุ้นเส้น เกี่ยวกัน โอ้ยฮะอ๋อ อืม อืม แซ่บ เลิศ อืม กุ้งกับซามันตัวน้อยตัวน้อยเลย อืมอร่อย จะซื้อสปริงเวลน่ะตัวใหญ่อืมตัวน้อยนะ ซื้อยาโคมันบ่มีตัวใหญ่อืม